ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปารีสแม่แล้วก็น้อง แล้วก็เจ้านำโชคนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเพื่อมาทำบุญนะคะ แล้วเดี๋ยวสายๆเราจะไปวัดกันค่ะ
พระแม่ธรณีอยู่ไหมถ้าอยู่ลูกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าญาติสนิทมิตรสหายครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ เทวดาและเทพเจ้าทั้งหลายปกปักรักษาข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยได้รับอันตรายจากข้าพเจ้า และวิญญาณเร่ร่อนที่มีทุกข์อิทังเมยตินังโหตุ สุขตาโหตุยตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จเทินสาธุ
เรากำลังมาไหว้หลวงพ่อใหญ่กันค่ะ วัดพระพุทธชินราชค่ะ ใครจะมาที่นี่นะคะ ผู้หญิงต้องแต่งตัวเรียบร้อยห้ามใส่ขาสั้นนะคะ ไม่งั้นก็ต้องใส่ผ้าถุงที่เขามีเตรียมไว้ให้ค่ะ
มันดีมากนะคนมันเยอะที่จอดรถมันยาว
วันนี้วันธรรมดาเด้อ
ไม่มีวันธรรมดาวันหยุดเนี่ย วัดหลวงพ่อ ช่างเนี่ย คนเยอะตลอด
ก็เป็นพระราชวัง
ฮะ
ที่เขาจะมีวังพระนเรศวร
มันอยู่ฝั่งนู้นไอ้พระราชวัง
มีรถรางเที่ยว
นั่งรถรางเที่ยวเขาก็รถรางก็จะพาไปหมดเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ปารีสก็อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ หรือว่า วัดพระพุทธชินราชนะคะ ก็คือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัด Phitsanulok เลยนะคะหลวงพ่อพระพุทธชินราช เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ท่านกันนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนสร้างขึ้นสมัยสุโขทัยเนาะในพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยรัชกาลที่6แห่งราชวงศ์พระร่วงค่ะทุกคน ทุกคนมาไหว้พระพุทธชินราชกันค่ะ พระพุทธชินราชพระพุทธรูปปรางมารวิชัยศิลปะแบบสุโขทัยนี่นะคะ สมัยที่รัชกาลที่ 5 ท่านทรงสร้างวัดเบญจมบพิตรเนี่ยท่านก็มีพระราชดำริที่อยากนำพระพุทธชินราชไปประดิษฐานที่นั่น แต่เนื่องจากว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองชาว Phitsanulok แล้วก็กลัวชาว Phitsanulok เนี่ยจะแบบว่าเศร้าโศกนะคะ ท่านก็เลยตัดสินใจทำเป็นแบบจำลองไว้ที่วัดเบญจมบพิตรแทนค่ะ ที่นี่จะมีพระพุทธรูปสำคัญ 3 องค์ ก็คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดานะคะ แต่เสียดายมากเลยอะที่ปารีสไม่ได้เข้าไปไหว้พระศรีศาสดานะคะ ทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเรามาที่นี่แล้วจิตเราทำบุญแล้วประมาณนั้นเนาะ ไหว้ไม่ครบองค์ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้เป็นทางที่เราจะไปไหว้พระพุทธชินสีห์นะคะ พระพุทธชินสีห์ก็เป็นพระที่สำคัญอีกองค์หนึ่งนะคะ คุณแม่ น้ำตรงนี้เปียกสงสัยน้ำดอกบัวแต่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ที่นี่จะมีการจัดงานวัดใหญ่ทุกๆปีค่ะ ก็โดยมากก็จะเป็นช่วงต้นปีนะคะ ก็พระปรางที่เห็นอยู่นี้ก็จะเปิดให้เราเนี่ยสามารถขึ้นบันไดเข้าไปชมภายในได้ค่ะ ภายในจะบรรจุเป็นพระบรมสารีริกธาตุไว้ค่ะทุกคน
อืม
ใช่ไหม แล้วก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูปะ อ๋อไม่ต้อง อ่ะยกเลยฝน
ชุดเล็กใช่ไหมคะ
ฉันแปะ ข้างหน้าเลย อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นพระเหลือนะคะทุกคนก็คือว่าเราก็ขอไหว้ท่านให้เหลือกินเหลือใช้ เก็บ ก็จะมีคำอาราธนาไหว้หลวงพ่ออยู่
ดูดิดูเหลือง รอบฟัง
มุมที่คุณแม่ยืนเนาะ
นี่เนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าท้องฟ้าครึ้มนะวันนี้แต่ว่า เนี่ยยอดพระปรางโดดเด่นเลยคุณแม่ดูดิในกล้องอะเห็นนะ
สวย
แสดงว่า เขาอาจจะเพิ่งบูรณะลงทอง สวยงามมากเลย
มีใครชอบเสี่ยงโชคบ้างคะ
รีวิว
อ๋อแบบนี้ถ้ามีดาวมันจะเป็นเลขสวยใช่ไหมคะ220แล้วถ้าเป็นธรรมดา200อ๋อดาวก็จะเป็นเขาเรียงไว้
เหมือนกันหมดแม่ทุกแผง ทำเครื่องหมายเหมือนกันหมด
เป็นแบบนี้ เขาก็มีดาวกันแต่แผงนี้ดาวเยอะหน่อย อันนี้ก็คือว่าเป็น กล้วยอบนะคะที่ เป็นของฝากเมือง Phitsanulok ชื่อดังอันนี้ก็ซื้อกล้วยอบน้ำผึ้งไป ของขึ้นชื่อของเมือง Phitsanulok เลยนี่ดูหวานไม่หวานดูผึ้งแล้วกันนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน นี่นะคะ เป็นร้านที่ ฮิตมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวริมสวนคือชื่อร้านนะคะที่นี่ อยู่ในซอยนี่แหละ
เขาชิมก่อนเนอะเขาปรุงมาให้เราแล้ว
แต่จานใหญ่นะ โอเคเลยอะ
ชามนี้ของปารีสค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ แต่ว่าเพิ่มความเผ็ดอีกนิดๆใส่พริกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นหมี่นะคะทุกคน น่ากินน่ากิน น่ากินไหมทุกคน ร้านนี้เขาออกทีวีหลายช่องเลยนะเนี่ย ชามใหญ่แล้วก็ชามละ 40 บาทเองทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ แพริสก็ขอลาไปก่อนจบคลิปนี้ไปด้วย ก๋วยเตี๋ยวสุดแสนอร่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching. อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ